วันนี้มาทำกุ้งผัดผงกะหรี่ง่ายๆสไตล์คนทำอาหารไม่เป็นกันค่ะ
ด้วยซอสโรซ่า Chef at Home
ก่อนอื่นหวานจะต้องเอากุ้งที่แช่ freeze เอาไว้มาละลายน้ำแข็งในไมโครเวฟก่อน เพราะว่ารอให้มันละลายเองไม่ไหวใส่ผักที่เพื่อนๆต้องการได้เลย
สามารถ
หวานก็จะใช้เป็นถั่วฝักยาวนะ เพราะว่าเป็นผักที่มีอยู่ในตู้เย็นก็จะใช้เป็นกระทะใบเดิมที่หวานใช้เป็นประจำขึ้นมา
แล้วหวาน
ใช้สะดวกมากๆเลยปลั๊กเปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนก่อน
เตรียม พอน้ำมันร้อนก็สามารถใส่กุ้งลงไปได้เลย ผัดจนกว่ากุ้งจะสุกนะทุกคน
พอกุ้งเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ผักของเราลงไปได้เลยค่ะ
ถัดไปอีกแป๊บหนึ่งเราก็หยิบซอสโรซ่า Chef at Home ซอสผัดผงกะหรี่เทลงไปได้เลย บีบๆไปตามปริมาณที่ต้องการเลยกลิ่นหอมมาก
ต้องบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยง่ายมากแล้วก็สามารถปรุงรสอื่นๆได้ตามต้องการแต่สำหรับหวานเนี่ยมันพอแล้วตักใส่จานเลยมันน่ากินมากมันอร่อยมากและหวานก็ชิมแล้ว
เลย
เหมือนจริงๆ เหมือนต้นฉบับเลย แบบไม่ต้องมานั่งทำอะไรให้ยุ่งยากเลยทุกคน ก็ยังไงเดี๋ยวหวานจะแชร์พิกัดเอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนแล้ว บาย